ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ กลับมาพบกับ English Class by ครูแก้มนะคะ วิชาภาษาอังกฤษกับครูแก้มเช่นเดิมนะคะ นักเรียนได้ใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะครูจะมาสอนนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานให้อย่างถูกต้องนะคะ Our today lesson is about containers and quantities นะคะ วันนี้บทเรียนของเรานะคะเกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะนักเรียนนะคะอันแรกนะคะ food and containers นะคะนักเรียนจะเห็นช็อกโกแลตนะคะ เขานับช็อกโกแลตนะคะเป็นแท่งนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า a bar of chocolate a bar of chocolate นะคะ number two นะคะ กาแฟนะคะใส่ถ้วยนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกถ้วยกาแฟว่า a cup of coffee a cup of coffee คือกาแฟหนึ่งถ้วยนะคะ number three ค่ะ rice คือข้าวสารนะคะ a bag of rice a bag of rice ข้าวสารหนึ่งถุงนั่นเองนะคะ number four a jar of jam a jar of jam jam ก็คือแยมนั่นเองนะคะ แยมหนึ่งกระปุกนะคะหนึ่งโหลนะคะ เขาเรียกว่า jar นะคะ a jar of jam นะคะ number five ค่ะ ยาสีฟันเรียกเป็นหลอดใช่ไหมคะ ยาสีฟันภาษาอังกฤษเรียกว่า toothpaste toothpaste นะคะ ในชีตนะคะครูต้องขอโทษมาก ๆ เลย I'm very sorry นะคะครูเขียนผิดนะคะครูไปเขียน toothbrush นะคะ นักเรียนขีดเส้นขีดเส้นนะคะ แล้วแก้ให้ครูนะคะ เป็นคำนี้ค่ะ toothpaste นะคะ ครูไปเขียน toothbrush นะคะ toothbrush แปลว่าแปรงสีฟันนะคะ ตอนนั้นครูน่าจะทำงานเยอะนะคะ ขอให้นักเรียนแก้ให้ครูด้วยนะคะ ต้องเป็นหลอดนะคะ ภาษาอังกฤษคือ a tube ค่ะ a tube of toothbrush เอ้ย a tube of toothpaste นะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ คือยาสีฟันหนึ่งหลอดนะคะ Number six ค่ะ 2 kilos of grapes 2 kilos of grapes นะคะ กิโลก็คือกิโลนะคะ grapes คือองุ่น องุ่น 2 กิโลนะคะ 2 kilo of grapes นะคะ Number seven ค่ะ a dozen of eggs a dozen of eggs D O Z E N dozen นะคะ แปลว่าโหลค่ะ ไข่หนึ่งโหลนะคะ Number eight a loaf of bread a loaf of bread ขนมปังหนึ่งก้อนหนึ่งแถวใหญ่ๆนะคะ ยังไม่ได้สไลด์นะคะ เขาภาษาอังกฤษเรียกว่า loaf นะคะ Number nine ค่ะ a carton of milk a carton of milk นมที่เป็นกล่องยาวๆนะคะ เวลาจะทานเราต้องเทใส่แก้วนะคะ เขาเรียกกล่องยาวๆที่ทำมาจากกระดาษว่า carton นะคะ นมคือ milk ค่ะ a carton of milk นะคะ และ number 10 น้ำหนึ่งขวดนะคะ a bottle of water a bottle of water นะคะ นักเรียนเห็นบรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ bar bar แปลว่าแท่งนะคะ cup cup แปลว่าถ้วยนะคะ bag คือถุงนะคะ jar คือขวดโหลกระปุกก็ได้นะคะ jar นะคะ tube ค่ะ tube แปลว่าหลอดนะคะ kilo ก็คือกิโลนั่นเองนะคะ dozen คือโหลค่ะ มี 12 อันเนาะ1โหล loaf คือก้อนหรือว่าแถวก็ได้นะคะ ใช้กับขนมปังนะคะ carton คือกล่องนมนะคะ กล่องกระดาษนะคะ bottle คือขวดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใบงานแรกนะคะ นักเรียนก็นำไปใส่แค่นั้นเองค่ะ มาถึงใบงานที่2นะคะ ครูให้แปลความหมาย วาดรูปและระบายสีให้สวยงามนะคะ แปลความหมายข้อที่1นะคะ วาดรูปด้วย pencil ดินสอนะคะ You use pencil to draw นะคะ and color beautifully นะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้มีคะแนนด้วยนะคะ เก็บคะแนนเลยนะคะ Number one a bar of chocolate แปลว่าอะไร ช็อกโกแลตหนึ่งแท่งง่ายๆนะคะ Number two a dozen of eggs ไข่หนึ่งโหล Number three a cup of coffee นะคะ Number four a loaf of bread. Number five เนี่ยครูเนี่ยพิมพ์ผิดอีกแล้วอ่ะ a bar of chocolate มันซ้ำกับอันแรกนะคะ ไม่เป็นไรนักเรียนวาดสองครั้งได้นะคะ Number six 2 kilos of grapes นะคะลองเขียนเองแปลว่าอะไรนะคะ Number seven a carton of milk. Number eight a tube of toothpaste นะคะ ไม่ใช่ toothbrush นะคะนักเรียนแก้ให้ครูด้วยเนาะ โอเคค่ะ วาดรูปนะคะ ระบายสีให้สวยงามง่ายมากเลยนะคะภาษาอังกฤษครั้งนี้น้อยนะคะ ครูจะเริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ งานในสมุดนะคะ งานในสมุดค่ะ นักเรียนจดตามนี้เลย แล้วก็แปลแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมาก ง่ายสุดๆนะคะ มีนะคะนักเรียนแคปเลยนะคะ แปลให้เรียบร้อยนะคะ เราต้องทำงานในสมุดด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ มี 10 ข้อนะคะ งานในสมุดนะคะ นักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวนำมาส่งก็ได้เนาะนำมาส่งก็ได้ค่ะนะคะโพสต์ก็ได้ ใครจะส่งครูทางออนไลน์ก็ได้นะคะส่งครูทางออนไลน์ก็คือทาง Facebook เนาะนักเรียนส่งทาง inbox ให้ครูเลยนะคะ งานสมุด ส่วนงานใน worksheet นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็เดี๋ยวรอว่าจะนำมาส่งวันไหนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เรียนเรื่องง่าย ๆนะคะ food คืออาหารนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วเทอมที่แล้วที่เราเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่ต่อเนื่องนะคะ food and containers นะคะ ก็คืออาหารแล้วก็บรรจุภัณฑ์นั่นเองนะคะ ช็อกโกแลตเรียกเป็นแท่งคือ bar นะคะ ขวดน้ำเรียกเป็นขวดคือ bottle นะคะ นมเป็นกล่องนมกล่องยาวๆนะคะ เรียก carton ไข่เป็นโหลเรียกว่า dozen นะคะ นักเรียนทบทวนให้เรียบร้อยนะคะ Thank you very much for today. See you next lesson. Bye.